กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้ยังว่างอยู่นะฮะอืม
ใครสนใจติดต่อโฆษณาได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ นะครับเรายังรออยู่นะครับนี่จะสิ้นปีแล้ว
ใช่ค่ะ
รีบมาเลยเพราะรับรองว่าปังแน่นอนกับเม้าส์มันส์คันปากนะครับ
ใช่ค่ะนะฮะอามากันที่ข่าวบันเทิงครับ
อ่ะรับเป็นแฟนปุ๊บแพท ณปภาเดินหน้าสวีททันทีเลยผลสุดท้ายออกมาชี้แจงแล้วเรียบร้อยนะฮะว่าแพท ณปภานะครับหลังจากที่ออกมายอมรับว่ากำลังคบหาดูใจกับนายตำรวจหนุ่มอย่างชื่อว่าคุณนายอ่ะไม่ใช่คุณนายที่พูดผิดนายณภัทรนะฮะเขาไม่ได้ชื่อนายณภัทรใช่ไหมเขาชื่อว่านายแล้วชื่อ
อืม นานะชื่อเล่นชื่อนายเปล่า
หรอชื่อนายณภัทรเลยหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจนะครับขออภัยด้วยละกันพร้อมใช้คำว่าแฟนไม่คุยกับคนอื่นคุยแค่คนเดียวรวมถึงเคลียร์ทุกปัญหาคาใจเกี่ยวกับประเด็นที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายต้องมาตามง้อนั่นเองนะฮะ
ค่ะ เออ ค่ะ
ล่าสุดก็มีโมเมนต์หวานๆครับของทั้งคู่ออกมาให้ได้เห็นกันหลังควงคู่ไปดินเนอร์นะครับนี่เลยที่ริมแม่น้ำท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกโรแมนติกครับพร้อมหน้าลูกชายน้องเรซซิ่งด้วยและก็หลานของแพทอีกทั้งยังแอบเห็นมุมอบอุ่นของตำรวจหนุ่มที่แพทเนี่ยลงใน
ค่ะ
ไอ จี Story ส่วนตัวขณะที่ฝ่ายชายนั่งอยู่ข้างๆลูกชายแล้วก็คอยดูแลน้องเลสซิ่งเนี่ยไม่ห่างเลยเรียกได้ว่าเข้ากันดีดีมากๆกับน้องเลสซิ่งจนแฟนๆเห็นแล้วก็อุ่นใจว่าแม่รักใครเราก็ต้องรักด้วยจ้า
ค่ะ อืม เอ อดีค่ะนะคะอืม
นี่เป็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะฮะ
อืม
เออนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีคู่จิ้นที่เป็นคุณปออนบเองก็คงจะนะฮะน่าจะเคลียร์แล้วล่ะต้องออกมาให้เคลียร์ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็จะหาว่าสรุปอ่ะแล้วปอยังไงโน่นนี่นั่นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อืมก็คุณปอเองก็อาจบอกว่าอาจจะยังไม่ใช่สำหรับคุณแพทก็ได้นะฮะแต่คุณแพทก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดก็คือในตำรวจคนนี้แต่ก็ตกใจเหมือนกันนะ
ฮะ อืม ค่ะ
จู่ๆก็โผล่ขึ้นมานะฮะแล้วก็เปิดตัวกันในวันลอยกระทงกันเลยทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะ
อ้าวอีกเรื่องหนึ่งดีกว่าครับต่อเนื่องในช่วงท้ายแบบนี้คุณผู้ชมจ๋าคุณอ๋อมสกาวใจมาอีกแล้วหายไปนานนะกับรายการเราลั่นไม่ได้เสียภาษีเพื่อสิ่งนี้นะครับยังคงเดินหน้าขอเอาอย่างต่อเนื่องสำหรับดาราสาวอ๋อมสกาวใจนะครับที่เป็นอีกหนึ่งคนดังที่แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนครับหน้าที่เป็นกระบอกเสียงนะฮะแต่ว่าล่าสุดอ่ะคุณอ๋อมเองได้ออกมาฟาดยับกรณีสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเผยแพร่เอกสารสัญญาซื้อโทรศัพท์
อ่า ค่ะ
ไอโฟน สิบสอง จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เครื่อง
ค่ะ
งบประมาณซื้อแม่รู้ไหมเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
อยู่ที่ สองจุดหก ล้านบาท
อ่าฮะ
สำหรับผู้บริหารแจกกันไปเลยคนละเครื่องแจกไปเลยนั่งอยู่ก็แจกกันไปเลยทำงานก็แจก
เออ
iPhone ใช้ iPhone สิบสอง กันแบบปังๆทำไมไม่ซื้อ iPhone สิบสาม ล่ะ
เออ
iPhone สิบสาม แล้วซื้อทำไม สิบสองซื้อทำไมรุ่นเก่า
ไม่ ไม่ไม่ทราบเพราะที่ฉันไม่ได้ใช้ iPhone
เออนะฮะโดยระบุข้อความว่าในความการใช้งานเนี่ยโดยตั้งงบประมาณไว้ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะบอกมาพูดเมื่อวานนี้บอกว่าอ๋อผมว่าผมไม่เอาปฏิเสธในการใช้ iPhone ผมไม่ขอเอาแล้วกัน
อืม
โดยดาราสาวก็ได้ออกมาโพสต์ อินสตาแกรม ส่วนตัวโพสต์ถึงประเด็นนี้ด้วยนะครับอ้าวมีคลิปด้วยเดี๋ยวเราไปฟังคลิปดีกว่าว่าพี่ออกมาพูดถึงเรื่อง
ฮะ
iPhone สิบสอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เครื่อง สองจุดหก ล้านบาทของรัฐบาลอย่างไรจ้า
อยากได้ iPhone รุ่นใหม่บ้างอ่ะ เนี่ย ใช้มาตั้งนานละ ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยเห็นเขาเป็นเปลี่ยนกัน เราก็อยากได้บ้างอะเนอะ อืม ไม่ใช่ผู้บริหารก็อย่างเงี้ย
เออ แคปชั่นก็บอกแบบนี้ว่า ชนชั้นนะนะมั่นใจว่าฉันไม่ได้เสียภาษีไปเพื่อสิ่งนี้
อืม อืม
เออแต่ว่าที่ซื้อไปก็เป็นภาษีพวกเราปะ
หมดค่ะ
หมดนี่ไม่ถึงเงินหมดเหรออะไร
ภาษีเราทั้งทุกคน
ติดเพดานยัง
ฮะ
ติดเพดานยัง
ขยายไปอีก ขยายไปอีก
ดาดฟ้าไม่พอนะ
ฮะ
ตึกใบหยกพอไหม
ไม่พอ
ไม่พอนะ
มึงต้องตึกไอ้นั่นแล้ว
อะไรอะ
มหานครอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ
ใบหยกว่าสูงแล้วอะ
แล้วใครใช้หนี้
ไปมหานครฮะ
ใครใช้หนี้
หาใครอะ
มึงกับกูไง มึงกับกูใช้หนี้กัน
ไม่ใช่เราสองคนนะ
มึงกับกู
คนที่ดูอยู่เนี่ย
ทุกคนใช้หนี้กันทุกคน
คนที่ดูอยู่ เลิศ
เลิศค่ะอืม
ไอโฟนเลิศแต่นายกเขาไม่เอานะ
เออดีแล้วล่ะค่ะไม่กระแสไง
ทำไมอะ เออ
กระแสไม่ได้เดี๋ยวโดนอืม
กระแส เผลอๆเดี๋ยวเผลอๆก็ไม่ซื้อหรอก
ไม่ซื้อหรอกเออกระแสมาแล้วไม่ดีไม่โอเค
อืม ที่นี่เขาชอบขับเคลื่อนแบบว่า พลัง
อืม
วาทะ
อืมนะคะ อ่ะหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วนะ
อ่ะฝากไว้ด้วยคุณผู้ชมนะคะยังว่างอยู่นะคะเบอร์อะไรคะ
อ่ะใครอยากติดต่อโฆษณาด้านหน้าแบบนี้นะครับช่วงนี้ของเรา ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ วอนผู้ใจดีนะฮะสินค้าเข้ารายการเราเยอะๆนะฮะรับรองว่าแซ่บดุเด็ดเผ็ดมันปังอย่างแน่นอนกับเม้าส์มันส์คันปากนะครับและที่สำคัญใครดูรายการเราอย่าลืมครับช่วยกันนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะก็คอมเมนต์กันได้ที่ YouTube Big Bear Channel ของเรา
ใช่ ค่ะ
มีแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook มี Instagram ก็ไปกดไลค์กด Follow กันรวมถึงมีไฮไลท์เด็ดๆใน TikTok ที่ Big Bear Channel พิมพ์ว่า Big Bear Channel หรือรายการเม้าส์มันส์คันปากเดี๋ยวขึ้นอย่างแน่นอนติดเทรนด์ TikTok อยู่ตอนนี้นะครับไปกดหัวใจกดติดตามให้พวกเราด้วยกับเม้าส์มันส์คันปากนะจ๊ะ
เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ